เช็คดวงโชคลาภแล้วก็สื่อนำโชคของชาวราศีพฤษภนะคะ ดวงชะตาของท่านนะคะ ในสัปดาห์นี้จะมีโชคมีลาภหรือไม่ อะไรคือสื่อนำโชคโอเคค่ะ โชคลาภของคุณนะคะ สื่อนำโชคก็คือคนพิการนะ แต่ตัวคุณเองนะคะ อย่าอย่าเสี่ยงเยอะนะคะเนี่ยไพ่ใบนี้เตือนแล้วนะว่าไม่ควรเสี่ยงเยอะนะ มาดูใบที่สองนะ ผู้หญิงสวย ผู้หญิงท้อง เลขที่บ้านเลขที่ห้องคือสื่อนำโชคนะคะะใครชอบเสี่ยงนะคะ แม่ค้าสวยๆนะคะ เดินมาเนี่ยนะคะ ลองหยิบลอตเตอรี่ดูบ้างนะอ่ะมาดูใบที่สามใบสุดท้ายสื่อนำโชคของคุณคือตัวท่านเองนะคะ ตัวคุณเองนะคะ มีโชคอยู่เนืองๆมีโชคอยู่เรื่อยๆนะคะ เป็นคนมีโชคจากการเงินอาจจะมาจากโชคลาภด้วยจากหน้าที่การงานด้วยนะคะ ต่อให้ไม่มีโชคลาภคุณก็จะมีโชคจากทิศทางอื่นนะ ตัวคุณเองมีโชคแหละช่วงนี้นะคะ หยิบจับอะไรก็มีโชคนะ มาดูสื่อนำโชคก็คือตัวคุณเองนะคะ ผู้หญิงสวยเบอร์ห้องเบอร์บ้านหรือคนพิการให้โชคนะคะ หมอดาวให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับโชคลาภของคุณในสัปดาห์นี้ชาวพฤษภนะคะ เลขหน้าไพ่หนึ่งห้า สองหนึ่งแล้วก็หนึ่งสี่ติดแปดไว้ด้วยจ้ะ แปดมาด้วยนะคะมีไพ่ราหูเนาะนะคะวิธีทำบุญเสริมดวงยังไงให้ปังให้เฮงกว่าเดิมนะคะ ถวายน้ำนะคะเอาน้ำไปวัดนะคะทำบุญด้วยน้ำนั่นเองเนาะทำบุญด้วยเสื้อผ้านะคะทำบุญกับคนพิการ คนพิการนะคะ ทำบุญ เรื่อยๆเนืองๆนะคะจะเสริมโชคเสริมลาภของท่านนะคะ เลขมงคลบอกไปแล้วนะคะะสีน้ำสีอะไรที่จะทำให้คุณเฮงคุณปังสีขาวนะสัปดาห์นี้แล้วก็สีฟ้าหรือเขียวก็ได้นะคะะขอให้มีโชคมีลาภนะชาวพฤษภนะคะสื่อนำโชคบอกไปแล้วเลขหน้าไพ่บอกไปแล้วเนาะนะคะ อ่ะขอให้มีโชคมีลาภอยู่เนืองๆนะชาวพฤษภ